สวัสดีครับ Welcome to HaZenTech Technical Program by Senseki เช่นเดิมนะครับผม และใน mission ของคลิปวิดีโอนี้นะครับ จะได้ทำการตั้งค่าให้เซต ฟอนต์ เริ่มต้นของ WPS Office ให้เป็นฟอนต์ที่เราต้องการตลอดนะครับผม ก็คือเปิดเอกสารใหม่จะเซตฟอนต์นั้น auto ให้เลยนะครับผม และต้องขอบอกก่อนนะครับ ในคลิปวิดีโอนี้นะครับ จะสอนตั้งค่าได้แค่ 2 อย่างนะครับ นั่นก็คือตัวเอกสารหรือเทียบเคียงก็คือ Word นะครับผม ส่วนอีกอันนึงแผนงานหรือเทียบเคียงอย่างหนึ่งก็คือ Excel นะครับผม ก็คือตัว Word กับตัว Excel อ่ะมันเป็นของบริษัท Microsoft ถ้า WPS Office ก็ใช้อีกชื่อหนึ่งนะครับผม แต่ผมก็จะพูดง่ายๆคือถ้าแก้ไข พวกกระดาษ A4 เนาะแล้วก็เป็นตาราง 2 อันเนี้ยตั้งค่าได้ ส่วนสไลด์นะครับที่เป็น Presentation นะ อันเนี้ยยังหาไม่เจอครับผม เนื่องจากผมหาไม่เจอผมก็เลยแนะนำแค่ 2 ส่วนก่อนละกันนะครับผม ไปดูการตั้งค่ากันเลยครับ อันดับแรกนะครับผมก็จะสอนการตั้งค่าก่อน ตอนนี้ตั้งค่ามันจะแยกกันนะครับผม ตัวบทต้องตั้งครั้งหนึ่งแล้วก็ตัวบทที่เป็น ตัว Excel ก็ต้องตั้งแยก อีกอันหนึ่งเช่นกันครับผม โอเค เราไปดูการตั้งค่าที่ Word ก่อนหรือตัวเอกสารก่อนเลยครับ ก็ให้เปิดเอกสารใหม่ขึ้นมานะครับ เปิดหน้าเปล่าขึ้นมาเลยง่ายดีไม่มีอะไร ตัว Word จะง่ายหน่อยนะครับผมก็คือให้ไปอันแรกนะครับ ถ้าให้คุณเพื่อนๆเลือกเป็นหน้าแรกไว้ก่อนนะ แต่ถ้าเกิดมันคลิกอันอื่นอยู่ก็ให้คลิกกลับมาที่หน้าแรก จากนั้นให้สังเกตเครื่องมือด้านขวาตรงนี้ ให้คลิกขวาสุดเลยครับถ้ามาขวาสุดแต่เพื่อนๆใครที่จอใหญ่หน่อย อาจจะขึ้นแบบนี้เลยคือมองเห็นเลยว่ามีคำว่าตั้งค่าอยู่ ให้เพื่อนๆคลิกที่คำว่าตั้งค่าครับ จากนั้นคลิกที่คำว่าแบบอักษรครับผม เมื่อเพื่อนคลิกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม เพื่อนๆให้เปลี่ยนฟอนต์2อันนี้นะครับ ที่ผมกระพริบให้ดูนะครับผม 2 อันนี้นะครับ ให้เปลี่ยนเป็นฟอนต์ที่เพื่อนๆต้องการ ซึ่งในคลิปวิดีโอนี้นะครับผมเลือกเป็น Angsana New ไว้แล้วก็จะเลือกไว้เท่านี้นะครับผม และขนาดที่ผมใช้เบื้องต้นจะเป็น 18 นะครับ ส่วนหัวข้ออะไรพวกนี้เดี๋ยวผมมาปรับเพิ่มเอาทีหลังนะครับ ก็ให้เลือกแบบนี้เลยเมื่อเพื่อนๆเลือกไว้แล้วนะครับผม เลือกเสร็จสิ้นนะ ให้สังเกตที่ซ้ายมือด้านล่างครับ จะมีคำว่าค่าเริ่มต้นนะครับผมให้เพื่อนๆกดไปครั้งหนึ่งจากนั้นก็กดตกลงใน pop up ที่เด้งขึ้นมาได้เลยครับ เมื่อเสร็จแล้วนะครับ เพื่อนๆก็ลองปิดครับผม ปิดตัวเอกสาร แบบนี้ไปโดยไม่เซฟก็ลองเปิดเอกสารใหม่ครับ เมื่อเพื่อนๆเปิดเอกสารใหม่ขึ้นมาจะสังเกตได้นะครับว่าฟอนต์ด้านบนจะถูกตั้งค่าเป็น Angsana New และเป็น font size ขนาด 18 ที่ผมตั้งค่า preset ไว้เบื้องต้นแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมไม่ต้องตั้งใหม่ทุกครั้งที่เข้ามาใช้งานนั่นเองครับผม โอเคสำหรับตัวบทตั้งค่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นการตั้งค่าแผนงานนะครับ หรือเทียบเคียง Excel นั่นเองครับผมก็คลิกที่แผนงานก่อนเลย จากนั้นกดสร้างหน้าเปล่าขึ้นมาเลยครับผม เมื่อตั้งขึ้นมาแล้วตอนนี้จะเห็นได้นะครับว่าฟอนต์ของผมอ่ะพอดีมันถูกตั้งค่าไปแล้วเนาะ <laughs> มันเลยเป็น Angsana New และไซส์ 18 ซึ่งจะใกล้เคียงกับตัวบทเมื่อกี้เลยนะครับผมเพราะว่าตั้งไว้แล้ว เราไปดูวิธีการตั้งเลยครับ การตั้งของตัว แผนงานหรือเทียบเคียง Excel ตัวนี้นะครับผมให้เพื่อนๆไปที่เมนูครับ คลิก1ครั้งก่อน จากนั้นให้ลงมาด้านล่างครับ จะมีคำว่าตัวเลือกนะครับผมให้คลิกที่เลือกที่หัวข้อนี้ครับ เมื่อคลิกเลือกหัวข้อนี้แล้วมีหน้าตัวเลือกขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมให้สังเกตที่ด้านซ้ายมือครับแถวด้านบนจะมีคำว่าทั่วไปและบันทึกอยู่ครับผมให้เพื่อนคลิกที่หัวข้อนี้ เมื่อคลิกที่คำว่าทั่วไป และบันทึกเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมจะสังเกตได้นะครับจะมีคำว่าแบบอักษรอยู่ตรงนี้ให้เพื่อนๆเลือกเป็นฟอนต์ที่เพื่อนๆต้องการได้เลย ซึ่งผมต้องการเป็นอังสนานิวนะครับก็เลือกเป็นอังสนานิวและขนาดตั้งค่าให้เรียบร้อยเลยครับผมเมื่อเพื่อนๆเลือกเป็นที่เรียบร้อยให้กดตกลงครับผม ถ้าเปลี่ยนฟอนต์เนาะมันจะมีเด้งหน้าขึ้นมา pop up ให้กดโอเคอีกทีนึงก็กดโอเคไปได้เลยพอดีเมื่อกี้ผมไม่ได้เปลี่ยนเดี๋ยวกดให้ดูเอาใหม่จริงผมควรเปลี่ยน จะได้หน้าตาเราจะได้คล้ายๆกันเนาะอันนี้เราผมเปลี่ยนเป็นอันนี้ผมก็ตกลงจะมีหน้า pop up แบบนี้เด้งขึ้นมาครับผมก็กดตกลงไปได้เลย พอกดตกลงปุ๊บแค่นี้นะครับผมก็ลองปิด Excel หรือ New ขึ้นมาใหม่ก็ได้ครับ ปุ่มนี้ขึ้นมาใหม่ฟอนต์จะถูกเซตเป็น preset ที่ผมตั้งไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผม โอเคครับผมใน mission ในวันนี้ก็คงฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับและถ้าเกิดผมก็พบทิปเทคนิคหรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันทำให้ไลฟ์สไตล์ในการใช้งานคอมพิวเตอร์ของเพื่อนๆมันง่ายขึ้นนะครับผม ผมก็จะนำมารวบรวมไว้ในchannel นี้เช่นเดิมครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้คงต้องลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ